3 สัญญาณเตือนปวดสลักเพชรต้องรู้ก่อนสาย หากคุณครับสงสัยว่าคุณเป็นกล้ามเนื้อสะโพกหรือเส้นประสาทหรือเปล่า สงสัยว่าคุณเป็นปวดสะโพกร้าวลงขาหรือเปล่า คุณแม้เป็นปวดส้นเป็นปวดกล้ามเนื้อปวดอะไรก็แล้วแต่หรือเปล่า แล้วคุณรักษามาไม่ดีขึ้นครับ วันนี้ครับหมอซันมีโรคโรคนึงที่คุณต้องรู้จักครับ เพราะโรคนี้อาจจะรักษาไม่เหมือนกับโรคอื่นนะครับนั่นคือลักษณะของสลักเพชรหรือกล้ามเนื้อสะโพกหรือเส้นประสาทครับ โดยเฉพาะคนที่แบบชอบนั่งนานๆทำงานโดยนั่งมันมีการ นั่งพับเพียบหรือนั่งไขว่ห้างหรืออะไรก็แล้วแต่ และเป็นการที่คุณนั่งทำงานซ้ำๆคุณอาจจะเกิดภาวะนี้ครับเพราะกล้ามเนื้อจะเกิดการหดเกร็งนั่นคือกล้ามเนื้อสะโพกหรือเส้นประสาทนี่ครับเกิดจากตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ มันมีการบีบรัดแล้วก็จะมีร้าวลงมาที่ขา เพราะฉะนั้นอาการของคุณคือมีปัญหาเรื่องปวดก้นแน่ๆ หรือค่ะว่าอันที่สองคือปวดก้นแล้วคุณจะมีร้าวลงขา อาจจะมีการชาเริ่มด้วย นะครับอันที่สามบางคนปวดมากๆเป็นหนักๆโอ้โหคุณรู้สึกว่าคุณลุกขึ้นมาโอ้ยแล้วคุณรู้สึกว่ามันร้าวลงรู้สึกว่ามีภาวะอ่อนแรงอันนี้แหละครับอาจสงสัยว่าคุณเป็นปวดสลักเพชรหรือกล้ามเนื้อสะโพกหรือเส้นประสาท และอย่าลืมครับเอาไปแยกย่อยกับเรื่องของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทด้วยเพราะว่ามันการรักษาก็แตกต่างกันเช่นเดียวกัน นึกภาพว่าถ้ามันเป็นลักษณะของทับเส้นประสาทอย่าลืมรักษาเรื่องของเส้นประสาทร่วมด้วยโอเคไหมใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆขนาดแล้วเจอกันใหม่ที่ไฟฟันวันนี้ไม่อยากพามาหามาฟันสวัสดีครับ